โอ้จังหวะนี้ฟรีคิก จาก นี่นะจุดกึ่งกลางน่าจะเข้านะ บอลใส่ๆนะหลบคนตัวผู้สาประตูนิดเดียวโอ้กับหลง เอาลูกสวนครับโอ้ยช้าไปนิดนึงยังได้ท้ายยิงโอ้
โอ้ โห
มือเย็บไปทีหนึ่งฮะ
ให้ยิงชนเสาโชว์ไปก่อนครับโอ้โหหนากว่าแน่นกว่า
โอ้โห
เพื่อนอุตส่าห์โอ้ยสองตัวแล้วครับสามตัวแล้วครับเอาไม่อยู่ปาดมาได้ครับแหม
โอ้ โห
ลูกนี้นะครับแน่นอนจริงครับ ตะกี้ทดสอบเด้งนะครับแหม
<laughs> กินเบียร์แก้วเดียวทำไมไม่รู้เมาหัวเนี่ย
คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่าง Elite FC นะครับ
แป๊บนึง ตั้งกล้องก็ไม่รู้
คู่
เอียงๆมาหมดแล้วเนี่ย
Elite FC เจอกับโจ๊กสมเพชรนะครับ สองทีมก็เต็มตัวได้เลย
ไอเวนมันยังไม่กดเริ่ม
วันนี้คนเสื้อสีเดียวกันมาเจอกันเยอะไหม
มือถืออะไรวะ ตู่ว่าไงตู่ใจก็ไป
โอ้จังหวะนี้เตะสกัดมาไว้ก่อน
เยี่ยม
เป็นบอลทุ่มกับทีมไดนาโมครับทุ่มมาให้เพื่อน คืนไป มาเขากลางมา
อายุ
โอ้โหที่ตัวยิงแฮลูกนี้ลงไม่เต็มข้อ
อายุไม่พา เอ๊ะ เราชื่ออะไรนะ ชื่อเลอายุมันไม่พาสาวมาได้ไงวะ วันนี้เราต้องยั่วให้มัน
ถึงนะฮะหลอกจ่ายหน้าเท้ายิงดูฮะโอ้โหเสาหลังสูงครับ
อะไรนะจ่ายเหรอ
อย่าบอกนะครับว่าลูกจ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกจ่ายลูกเนี้ยไม่ใช่
หลอกฮะหลอกจ่ายหน้า
แล้วหลอ
ไม่ใช่
เท้าหลอกหน้าเท้า
กจ่ายหน้าเท้าครับแหม
ไม่จ่ายไม่จ่ายจ่ายอะไรวะ
โอ้ คลาสสิกครับตรงนี้
จะยิงนะครับแหมแต่เปลี่ยนจ่ายหน้าเท้าไปครับไม่ธรรมดานะทดสูตรดี
อย่านะอย่านะลูกนี้อย่านะ
ลงคลิปนะครับ
เฮ้ย
ดูจากตรงนี้หลอกจ่ายหน้าเท้าอยู่นะฮะ
หลอกจ่ายหน้าเท้า
มองไปทางซ้ายจ่ายไปทางขวา
เสียงดังว่ะ
หน้าเท้าก็ไปทางซ้ายนะ แต่เวลาเตะไปทางขวาเฉย
เป็นลูกที่ทักษะทำยากนะครับต้องไปเรียนรู้นะครับ
<laughs> ไปเรียนรู้เลย ไว้ให้เธอใช้
แล้วทุ่มครับทุ่มมาโอ้โหกระดกให้ใคร
เป็นคน ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอก
แล้วค่อยเซตบอลกันมาใหม่ฮะเปิดมาทางด้านขวาเล่นกันสองคนละ ไดนาโมดันสูงแล้วตอนนี้
ใจสั่นเว้ย ใจสั่น หิวข้าว
เลยจุดมาเยอะฮะกรรมการบอกถอยถอยขึ้นมาหน่อย ทุ่มฟาวครับ
สัก10 นาที
โอ้ยลูกนี้ ย้อนไปนิดหนึ่งฮะ
โอกาสมีน้ำทำไม่ได้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้ว
เซตมาครับปุ๊บลอง
ตะวันมาตะวันมา
ไหลมาครับปั๊บชิงโอ้โห คนละทีม
ไม่เป็นไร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 ยังไม่เสียยังไม่เสีย
สลับผิด ไม่รู้ครับเห็นม่วงๆเหมือนกันนะครับผมก็ชิงกันไปก่อน ตรงนี้มองมาตรงนี้ดึงเอาสกัดไม่ได้โอ
สวยเดียว้สวย
ยเคลียร์ไปก่อนครับเปิดมาที่ล่างครับมาแล้ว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  แง่โอ้โหฟิตจัดครับแม่ตัวนี้ครับ ฟิตจัดครับ
ฟิตจริงตัวนี้
มาถึงก็ซีเรียสแล้วจะซีเรียสอะไรตลอดเวลา
เออ ไอ้ลาบซีเรียสอะไรตลอดเวลาวะ ไปลูกนี้ลูกนี้คนเดียวโอ้โห
มาไกลไปหน่อยฮะถอยถอย
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายไปทิวซ้าย
ชี้บอกให้ใครถอยทุ่มคนทุ่ม
ไม่เพื่อนถอยไง เพื่อนถอย มันทุ่มไม่ได้ถอยเพื่อนถอย
กรรมการกูจะเปย์ไงดีวะ
เขาบอกให้
ถอยถอย
คนทุ่มถอย ไอคนรับบอลเสือกถอย
แล้วเข้าใจบอกว่าทุ่มให้เพื่อน
นี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้วนี่
อ๋อจังหวะนี้แหมยาวไปนิดนึงตัดบอลมาได้แต่อ้อมมาไม่ถึงครับ
ยันโอ้
เซตบอลกันอยู่ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโอ้โหทักษะล้วนๆนะลูกนี้
ได้ทำไมโอ้โหไม่ถึงครับ
แหม ไม่ดี ปล่อยไม่ทัน
ไปแล้วคนเดียวไปแล้วไปแล้วซ้าย
ช้าๆเลยน้ำอยู่
โอ้คนเดียวว่าไงซ้ายไม่ทันโอ้โห
โอ้โหมาลูกนี้ ไปต่อครับ นี่เราชัวร์ครับยุบก็จริงนะครับแต่ก็อย่าได้เสียประตูนะครับประตูได้เสียมีผลนะรายการนี้
เฮ้ยไม่เสียไม่เสีย
อ๋อยังได้บอลอยู่ หาช่องอยู่ฮะตอนนี้โอ้ยหาตัวบังหมดเลย มาใหม่วนมาใหม่ อ๋อส่งคืนโกเฉย เบาไปหน่อยครับ
ขาอ่อนนะมันขาอ่อนนะ
มาถึงแล้วเขี่ยออกไปครับจังหวะนี้ได้เตะมุม
ใจสั่นว่ะ ดื่มเบียร์ไปแก้วเดียวเอง
ยิงฮะลูกนี้โอ้ย super save ของผู้รักษาประตูโอ้โหเกือบไปละ
ผมว่าใช้มือโยนน่าจะดีกว่านะ
เอาแล้วไปถึง อ๋อตกใจ โอ้ บอล เชื่อมเท้าครับตกปุ๊บเด้งออกตกปุ๊บเด้งปั๊บเตะปั๊ม
ในตุ๊บ
อย่างเหมือนเดิมครับเอาละล็อกมา
โอ้ยแมทธิว
เป็นผู้เล่นของทีมเดอะวูฟครับเตรียมเซตบอลจากแดนกลางใหม่ เดินหลังไปใหม่ พยายามให้เล่นกันทุกๆคนนะครับทีมเดอะวูฟ
คนเดียว
จะได้หารเท่ากันนะครับ โอ้โหพี่แกเนี่ย แม่นึกว่าเป็นอะไรเนี่ยเมสซี่นะ กองหน้าทีมชาติ3คนนะ โอ้ยเกือบไปแล้ว
ไม่เข้าครับ ก็สกอร์ยังอยู่ที่3-0อยู่นะครับ
เหลือเวลาเยอะครับ6 นาทีกว่านะ
ใช่ครับได้อยู่ครับนาทีละลูก
ได้ 6ก็พลิกนำไปเลย
นาที <laughs> คึกไงคึกไง โอ้โหพยายามจะเกี่ยวให้ได้ครับแหมเทปโตกู ตอดไปเรื่อยๆครับ
น้ำเลยน้ำเลยน้ำเลย เวทจีกันนะเวทจีแล้วครับพี่
<laughs>
มาจังหวะนี้มีพื้นที่โอ้โหมองหาเพื่อนแป๊บหนึ่งเหลียวมาอีกทีจังหวะนี้โอ้
โอ้โห
ย สักลูกก็ไม่ได้นะฮะตรงนี้แม่
ขว้างเอาอ่ะได้หลายลูกเลยขว้าง
ยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูฮะ
เปิดนี่มันเก็บยากอ่ะ
มีพลิกปุ๊บก็โดนปั๊บ
เปิดแม่นนะเปิดแม่นแต่นะ
เปิดแม่นแต่ว่าคนเก็บมันไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นรองฮะทีมบุก ยิงไกลไปโอ้
มาโรงพยาบาลโอ้ยโอเค
ย
เออบอลสุนำสุกับเปิดเหล็กกันน่ะ
ยิงออกไปฮะ
เฮ้ยจ้าจ้าเลยจ้าจ้าเลย
เตะ
น้ำมันเยลโล่แล้วโคตรโหลแล้ว
ก็จะเป็นต้องจ่ายหน่อยเฮียนี่ มาจ่ายแต่ว่าแปด แบนเดียวอ่ะแรดอ่ะ
อุ้ยแค่ตัว
จังหวะนี้หลุดและจับ ไปข้างหน้า ความยาวของทีมไดนาโมฮะ ไปก่อนไปก่อนเลยไม่สนละ
ตอนนี้ก็เหลือ
ถูกไหมเพื่อน
4 นาทีนะครับแหมไดโมนโอ้โห
ตอนนี้ลงง่ายไปหน่อยฮะกรรมการมองเป็นลูกลั่นออกนะครับ
ไม่น่าเชื่อครับไดนาโมจะ ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายคน
สกอร์นะ
เฮ้ยแมทธิวซ้าย
พลิกมาครับตรงนี้
เอาจังหวะนี้โอ้โหดูว่าอาศัย
โอ้ยชั่วโอ้ โห
แกตั้งใจยิงกระทบชิ่งนะเมื่อกี้
ประตูจังขว้างครับแหมยิงไปติดประตูซะงั้นครับ
สวย3 นาที3 นาทีต้องรีบต้องรีบ
เอายิงลูกเลียดนะตรงนี้ สกัดออกจากหน้ากรอบประตูฮะกองหลัง บอลลั่นนะตรงนี้เพื่อนมาช่วยไว้ได้กระดกมาให้เพื่อนสวยฮะตรงนี้ จะแหวกไปไหนนะ ลั่นออกไปนะครับเป็นลูกทุ่มหรือเปล่า ฟาวล์ฮะ
เฮ้ยเก็บรอบหน่อยเก็บรอบหน่อยเฮ้ย
มองไม่ได้เปรียบฟาวล์ แหมครึ่งเป็นนมเลยฮะลูกนี้ ไม่ยอมคืนบอลโลให้เพื่อน ที่สนามนะครับประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะฮะกำลังปรับปรุงนะครับ ด้านซ้ายมือที่ท่านเห็นก็คือจะเป็นสนามใหญ่2สนามนะโอ้โหจังหวะนี้ยิง อย่างเอาแล้วจุ๊บโอ้ยไม่มีใคร อยู่ข้างหน้าแล้วก็ยิงออกได้เฉย แหมเล่นชอบเล่นตัดเข้ากลางนะทีมไดนาโมเสียว
ตาบอลใช่ไหมพี่
โอ้จังหวะนี้จุ๊บจุ๊บโอ้ยจุ๊บโอ้ยคือโกเฉยเลย
เฮ้ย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 มันจะล็อกมันจะล็อกเยี่ยม
แหมจังหวะกุกกิกกุกกิกฮะบอลไม่ห่างตัวไม่ใกล้ตัว
เฮ้ยพี่มีคลิปพี่เดี๋ยวได้ใจหน่อย
อ๋อแย่งกลับมาได้ฮะจังหวะนี้มีพื้นที่แล้วล็อกมาขวายิงติด
อันก็เที่ยวบอลมาตายอ่ะ
กองหลังฮะสกัดไว้อยู่ ครับ ไปโตกลับแล้วโอ้ยกุกกิกกุกกิกบอลลั่นออกไปครับลูกนี้
เฮ้ยเฮ้ยนาทีเดียวเลยเฮ้ยบ่ต้องนี่ละ
แม่ออกไปประมาณ 2มิลนะฮะกรรมการตาไวมาก
นาทีเดียวเลย เออน่ะเดี๋ยวพัดว่างเดี๋ยวพัดนาทีเดียวเลย
ลูกขอกำ ลูกไหวเหรอ
เอามาดูลูกฟรีคิกนะฮะจะมีประตูตีไข่แตกไหม เข้าสู่ช่วงท้ายนะครับ เหลือเวลาไม่ถึง1 นาทีครับไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โอ้โหย้อยๆหยอดๆส่งคืนโกไป
นี่มันเอาเข้าหน่อยนะ
สาดยาวไปก่อนครับแต่ของใครไม่รู้เอาไปไกลๆก่อน แย่งกลับมาได้ครับ
ไป
จ่ายมาทางด้านซ้ายเอาละ
ลูกหลังมาเด้อลูกเอ้
เซตบอลใหม่ฮะบอลเยอะแล้ว
เยี่ยมเดี๋ยวแล้ว
โดนตัดแล้วฮะจังหวะนี้จ่ายเข้ากลางมา ไหลมาโอ้สั้นไปนิดหนึ่งนะฮะแหมโดนบล็อกไว้นะฮะยิงไม่ถนัด เปิดไปฮะติดผู้เล่น ข้างหลังโอ้โหจ่ายมาสั้นไปหน่อยฮะ
ไปตู้ฉีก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 เออ
คือผู้รักษาประตู ว่าไงผู้รักษาประตูฮะลูกนี้ บอลลงตะข่าย
อาจารย์โยนแล้ว
กรรมการมองว่า
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วไอ้นี่เดียวเฮ้ย
คนนี้ตัวใหม่ครับไม่มีผลต่อการเล่นเยอะไม่เป็นไรนะแต่อาจจะประมาณนี้นะ จ่ายมาลูกนี้สวยครับ โอ้ยตอกส้นโอ้ยังไม่ได้ครับ เอาหมดเวลาการแข่งขันฮะพร้อมกับกินกะเพราครับ
โอ้ย